ผมเป็นนักชันสูตร
ทุกคนหายไปไหน
เอว่าไงล่ะเอ
จริงไหมไม่จริง
เข้าคุกกันไปให้หมดไอ้พวก
โอ้ยเอาจริงเหรอ
หมัดสวน
พี่เป็นอะไรอ่ะ
ใครวะ
เออ
เสียงใครวะ
เอาแบบซัดหน้าหงายเลยเป็น
ผมเกลือ
ไม่ทานนั่นแหละเจ็บใจเอกจิ
ผม ผมเกลือหลายรอบจะ
เฮ้ยเจ็บใจอะไรเจ็บใจอะไรเจ็บใจอะไรเอ
เจ็บใจเอกจิฆ่ากจิให้หน่อยดิ
เราทำอะไร
<laughs>
คือเอเข้ามาหาเราเองนะเฮ้ย
ฆ่ากจิให้หน่อย ฆ่ากจิให้หน่อย
อ่ะเขาจีให้หน่อยเลยเหรอ
เราอยู่ด้วยกัน
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าไปแล้วฆ่าได้ฆ่าไปแล้ว
สามคน
อ่ะฆ่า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 
พวกเธอเกลียดกันอ่ะ
ขอสักหมัดได้ไหม
ฆ่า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 
เขาเขาไม่เคยทำอะไรมาเลยนะเขาแค่แบบ
มันมานายมาปั่นเราไง
เขาฆ่าเขาฆ่าคนอื่นนะแล้วมันก็แล้วก็เดินแล้วก็เดินเข้ามาซวยเองแล้วก็มาโทษเขา
เราไปทำ quest กันเปล่า
เขายังไม่รู้เลยว่ามันเดินมา ไอ้ยืนตรงนี้แหละยืนจนกว่าเขาจีจะตาย
quest เขาอยู่ข้างบนไปเปล่า
ไปพี่
ไปไหนอ่ะไปไปไป
ไม่ต้องห่วงสี่สิบวิแล้ว ขอคาร์ด
วิเพอร์รี่
เราต้องไปด้วยกันเดี๋ยวเราไป
ฉับ
สี่
เฉียบ
ผิดที่ผิดเวลา
สิบวิ อะไรอะไรสี่
เฮ้ย
เฉียบอ้าวแพรรี่มาแล้ว
สิบวิอะไรสี่สิบวิ
เฮ้ยไอตายแล้วแพรรี่มาแล้ว
อะไรสี่สิบวิ
เออไอตายเปล่าเนี่ยถ้าไอตายก็เพอร์รี่อ่ะ
ไอตายแล้ว
เอิร์ธ เอิร์ธไปฆ่าใครมา
อ่าพี่ไอมาดิ
เออเออ
เฮ้ยไปหาศพดีกว่าทางเนี้ย
มันยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ยจะฆ่าตรงนี้แหละ
หาศพพี่หาศพหาศพ
อืม ฆ่าก็จีให้หน่อย
โดนแบบ
เมื่อกี้อะไรเอิร์ธมีศพเดียว
ก็จียันตัวแล้ว
โล่อยู่ไหนวะ
เจอศพเดี๋ยวผมขอ report นะพี่
เฮ้ยมันเยอะ
ได้ได้ได้
ผมเป็นนักชันสูตร
โล่อยู่ไหนวะ น้องพลอยเห็นโล่ปะ โล่อยู่ไหนวะหาศพไม่เจอ
ไม่ตายยังไม่มีใครตาย
เฮ้ยไม่เจอโล่อะ อ้าวโล่โล่ยังไม่ตายเอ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 อ้าว โล่ โล่
ว่าว่า
มีแต่คนคิดว่านายตายไปแล้วเนี่ย
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ทำไมอ่ะ
คือเห็นคือแบบว่าทุกคนรวมกลุ่มกันไงแล้วเสร็จแล้วว่าเราเสร็จแล้วแพรแพรรี่ตามมาคนสุดท้ายก็เลยแบบว่าทุกคนก็เลยวิ่งหาศพโล่ว่าถ้าถ้าโล่ตายคือแพรรี่เป็น
เราทำ quest อยู่
ก็เลยเนี่ยมาเพิ่งมาเจอโล่เออ
อ๋อ ไม่ตายเราทำ quest อยู่คนเดียวไม่เจอใครเลยโคตรเหงาเลย
เออเนี่ยไปด้วยกันไปด้วยกัน เฮ้ย
ฮัลโหล ใครฆ่าแอร์
ไหนเจอศพที่ไหน
เจอเจอที่ไหนก่อน
โลรู้ป่ะอะไรตลกที่สุด
ตรง Town Square
อะไรนะพลอย
เราเจอก็จิ
โลรู้ป่ะอะไรตลกที่สุด ตอนแรกทุกคนคุยกันว่าโลโลตายแล้วใช่ไหมไปหาศพโลโลกัน
ว่า หมด
ใช่ใช่ใช่คือเราคือคือเรากับกับแอร์แยกกันไปหาศพโล่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอโล่อยู่ข้างล่างแล้วก็เดินกับโล่มาตลอด
เรากำลังจะไปนี่ไง ไปไปสั่นกระดิ่งบอกว่ากูยังอยู่นะแล้วเราก็เจอศพเอ
อืม
กลาง
<laughs>
town square
แต่ว่าหลังจากเราลงมาแล้วข้างบนอ่ะเหลือใครอ่ะ
ผมไว้ใจใครได้บ้างครับ
ผมมาอยู่กับเอ้ยผมอยู่คนเดียวนี่ไม่กะผมอยู่ไอ้อะไรนะ มันมีนายกอยู่อะ
เอ
อยู่คนเดียวครับแต่ quest ใกล้เสร็จแล้ว
เอ
แต่แต่ที่ผมเจอสีส้มนะ
เอโดนไซเลน silence เหรอ
silent จริง silent หลอกอะ
อ้าว
skip ก่อนก็ได้มั้งมันตายคนเดียวไม่น่า
silent หรือ silent เป็ดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า คลิปคลิปคลิป
เออเขาคือขึ้นได้ว่าถ้า silent อะค่ะมันจะรอบเดียวเงียบไปเลยหรือว่าอะไร
มันจะเฉพาะรอบเดียว
หรือว่าเงียบแค่
รอบเดียวรอบหน้ามาก็พูดได้แล้ว
มันจะราวต่อไปมันจะไม่เงียบ
ถ้าแต่ถ้าเอรู้อะไรเอก็ไม่สั่นกระดิ่งแล้วแต่เอต้อง
โอเค
ระวังโดนแทงหลังก่อนสั่นกระดิ่งแค่นั้นเอง
<laughs> คำถามคือเอ silence จริงป่ะเนี่ย ไม่โหวตด้วยอ่ะ
silent เป็ดก็
จริงๆมัน silence มันโหวตได้นี่
หรือพี่เอเป็น
เออ
เออ silence silence มันโหวตได้นะเว้ยเอไม่โหวตอ่ะ
กีฟไม่นะ
เอเป็นโดโด
นี่โหวตละ
รู้สึกอันตราย
เออเออ
เอโหวตเอโหวตตัวเอง
เอเอ
ผมว่า skip
เอเป็นโดโด
เออเป็นโดโด้นี่ว่าครับเลย
ยิงเลยใครมี sheriff ยิงเลย
เป็ด
ไงก็ตาย
อุ้ยพลอย อ้าวสวัสดีโล อยู่ด้วยกันเถอะขอร้อง
ทุกคนเราจะก่อกันอยู่สามก้อน
เออ
พี่เอรีบเหรอหรืออะไรสักอย่าง
รีบเหรอหรือว่า
เฟซเขาเสร็จหมดแล้วอะ
ใคร
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ไม่มี sheriff หรอใครมีปืนยิงเอเชสอะเดี๋ยวก็รู้
ไหนเออยู่ไหนเดี๋ยวไปยิงให้ คือตานี้ไม่กล้ายิงไม่กล้ายิงก่อนแล้วไงกลัวตัวเองตาย
ยิงได้ด้วยเดียวทุกคนหาย
เดี๋ยวไปยิงเอให้ถ้าเจอเอนะถ้าเจอเอเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงเอให้
อะไรนะ ทำไมอะ
เรายิงได้เรายิงได้ สงสัยเอไงเอเอน่าจะเป็นโดโด้อะเอน่าจะ
sheriff เหรอ sheriff หัวหน้า
ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร เป็นได้สองอย่างที่ยิงได้ เจอเอป่ะเดี๋ยวจะไปยิงเอ
จริง เออ
ไม่ไม่ผมเป็นโดโด้
ก็เอา sheriff ไปยิงเนี่ย
อืม
ทุกคนหายไปไหน
What?
ฮัลโห
เอาล่ะครับดาวดอยครับพูดได้แล้วมีอะไรจะพูดเปล่า
เมื่อกี้เราเห็นเซโร่อะเป็นคนฆ่าเว้ยเราก็เลยโดด silence กดแบบกดใส่หน้าเลย
ซิโร่เหรอ เอาจริงดิ
ใช่ จริง งานเอง report เอง
ธามะมีอะไรจะพูดเปล่า ธามะมีอะไรพูดเปล่า
นี่ทามาแกล้ง silence ว่ะ
ทำไมเราจะมีคน silent สองคนไม่ได้ปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว แต่มันพอพอเริ่มโหมดใหม่มันก็จะเปลี่ยนคน
ทุกคน
silence ใหม่ใช่แต่ไอ้สองคนนี้มัน silence พร้อมกันไม่ได้ อย่าทำเป็นเงียบฮัลโหลหลับไปแล้วเหรอ
ผมระแวงชิบหายเลยอะครับเผลอๆเกมจบในหนึ่งที
ใช่เซโร่นี่แหละ ตัวดีเลย
เดี๋ยวนะ
ทำไมเกมมันเงียบ
คนที่ silent ได้คือเป็ดปะ
ใช่ใช่คนที่ silence ได้เป็นเป็ดครับ <laughs> เสียงแตก
เฮียอะไรเนี่ยทุกคน
อะไรเนี่ย
เข้าคุกกันไปให้หมดไอ้พวกเฮีย
เฮ้ยอะไรกัน
ก็
มาแล้วมาดูกันต่อ
เนี่ย
จี
ในคุก
แกล้ง silent เหรอก็
อะไรกันวะ
จี
จี เรียกลากเราไปดูศพเหรอตาแรกอะฮะ
เออ
ฮะ ไม่ใช่เราจะไปแกล้งไซเลนได้ไง
นายแกล้ง silent
เออ
นายแกล้ง
เรา
อาจีเล่ามาดูเซโร่
silent ไงเราโดน silent อยู่
นายอะโดน
นายจะมาโดน silent ซ้อนกับเราไม่ได้
ไม่ใช่นายแหละนายแหละตัวดี
เอว่าไงล่ะเอ
จริงไหมไม่จริง
พวกเธอเล่นอะไรกันอะ ฮัลโหล ทุกคน
โอ้
พี่หมอชนะเหรอ
ได้เฉยได้ไงวะ
โคตรคุ้มมาตอนเนี้ย
เดิน silent รัว
จริงๆอะ
ไม่มีใคร
<laughs>
เอรู้ว่าเป็นกอจิตั้งแต่ตาแรกแล้วอะแต่
สัก เอ
เอรู้ว่าเป็นกอ
เอ
อ้าว
จิตั้งแต่ตาแรกแล้วแต่เอเป็นเอเป็นโดโด้ไงเอโหวตกอจิไม่ได้
โดโด้ไงเป็นโดโด้
เออเอโหวตกอจิไม่ได้เดี๋ยวเอแพ้
เอ๊ะรู้ได้ไงวะตอนแรกอะ
แต่โดโด้ก็ไม่ชนะนะคะ
ก็เอไม่เจอไอเลย
ยังไงเอใช่ไม่เคยเจอกันเลยยังไงเอ
อะไรนะ ไม่รู้ได้ไง
เอไม่เจอไอเลยแล้วกอดฆ่าสองคนอ่ะคือกอดฆ่าสเลเยอร์กับแพรรี่เว้ยซึ่งสองคนนี้อยู่กับเอตอนแรกและเอโดน
ก็รู้ไง
silence เพราะฉะนั้นมันจะเป็นคนอื่นไม่ได้นอกจากแกเว้ย
เฮ้ยจริงๆอ่ะตอน
จริงๆรู้แล้วแต่
พลอย
แรกอ่ะ
เอโหวตแกไม่ได้เพราะถ้าเอกดแกเอแพ้เออ
พลอยเดิน พลอยไปกับแพรรี่
จริงๆอ่ะตอนแรกเกือบเกือบฆ่าไอ้ซีโร่แล้วตอนซีโร่จะไปเจอศพสเลเยอร์อ่ะแบบว่าจริงๆกดได้นะแต่แบบว่าเฮ้ยกดไม่ทัน
พลอยไปกับแพรรี่
ก็เลยแบบ
ผมอุตส่าห์บอกพี่เจอศพผมขอชันสูตรนะผมเป็นนักชันสูตร
แน่นอนแน่นอน
พี่ก็เลยตอบว่าได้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 เออแล้วก็เฮ้
พี่บอกได้ยินอยู่อะไรนะ ได้แล้วก็ปาดผมเลย
สเลเยอร์ไปศพ
เออแต่ตาสุดท้ายเนี่ยมันมีประเด็นแล้วล่ะฮะ
เออว่ะก็ลืมมันก็เห็นเดินไปด้วยกัน
เฮ้ยประเด็นอะไรเหรอ
จำจำไม่ได้ว่าอะไรมัน
ฆ่ากูหมกคุก
เคย
นะครับ
เฮ้ยเป็นเป็นเขาเรียกนะเป็น strategy ที่ดีนะแบบว่า
มีประเด็น
silent ไอไอค่ายเอก็กด report
มัน
เออ
ฆ่า
มันมันไม่
เดี๋ยว
ต่อหน้าเลยอะ
ได้หรอกกอจิจริงๆอ่ะ
เจอกด report อยู่แล้วพลอยไปเชื่อไอ้ก๊อตจิมัน
เออ
ใช้คำว่าเชื่อไม่ได้
พลอยโดน
ไม่มีคนพูดเลย ทุกคนไม่เงียบกริบ
พูดไม่ได้ไอ้หมอมันแกล้งเนียน
แล้วไซเลนคนหนึ่งอะ
silent ไอไอหมอ silent ไอแล้วมันก็แกล้งเนียน
silent ไอแล้วตัวเองก็ปิดไมค์เออ
เออ ใช่แต่จริงๆไอไอรู้
เป็ดอะนะ อ๋อหมายถึงว่า
ใช่
ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่
แล้วคนอื่นก็จะสงสัย
เปลี่ยนร่างตัวเองเราว่าไปอ่า
ใช่แต่เราตัวเองเป็นคนอื่น แล้วก็ไปฆ่าแล้วคนอื่นก็สงสัย
อ่ะเพลงพีทกด
ไปเพลงพีช
คือเริ่มมีหนึ่งค่าหนึ่ง
จะหลับแล้ว
เออตอนสุดท้ายเนี่ยตาแถมเร็ว
ไป
ไม่อยากให้หลับสิ
มาวัดเป็ด
<laughs> แถมแถมแถม
เป็ดคิวยี่สิบวิไหม
เนี่ยพอพรุ่งนี้หยุดปุ๊บทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่
พรุ่งนี้เราไม่หยุด
เร็วเร็วเร็วจะไปแล้วเนี่ยเร็ว
ถ้าไม่หยุดก็คือ
ทำงานแล้วเรา
คือจะไปอยู่แล้วเพลงพีทไม่กดสักทีเนี่ย
ไม่หยุดไปก็จะ
เออกูงั้นงั้นจะปิดแล้วนะ
ยังเหรอ
ขาดเลยที่
ใจเย็นใจเย็น
พีช
ไปแล้วนะสามสองหนึ่ง
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอ
พอไปเห็นกำลังทำ
ศูนย์ไป
อ๋อโลดีๆบ้างไม่ได้เหรอ
เป็นตัวอะไรฮัลโหล อามะ อามะ อย่ ที่ปิดใหม่ปะเนี่ย
เฮ้ย อาร์ตี้
กดกดกด
อ้าว
ใครทำ quest ทิ้งขยะเป็นบ้างปล่อยขยะออกทำยังไง
ก็จีปิดใหม่ปะวะ
quest ปล่อยขยะออกทำยังไง
ก็จีปิดใหม่ปะวะทำไมก็จีมันไม่พูดเลยวะฮัลโหลได้ยินเสียงกูปะใครได้ยินเสียงกูปะ
ได้ยิน
ได้ยิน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 
ก็จีเน็ตหลุดแน่เลย
เออเนี่ยก็จีไม่พูดอ่ะ
ก็จีเน็ตหลุด
เนี่ยก็จียืนอยู่เนี่ย
เขาจีเข้าห้องน้ำเปล่า ใครทำ quest ทิ้งขยะเป็นบ้างใครทำ quest ทิ้งขยะเป็นบ้าง
เป็นมันต้องแยกมันต้องแยกอ่ะมัน
อ๋อแยกขยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องคิดเอาเองอ่ะ
ต้องแยกขยะ
แยกขยะ quest
มันต้องคิดเอาเองว่าไหนรีไซเคิลได้อ่ะ
quest ปล่อยขยะออก ไม่ quest ปล่อยขยะออกนะ
เออโคตรยากเลยเดียเลย
เออเวนั้นยากสุดละ
quest ปล่อยขยะออกมันไม่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เจอน้องพลอยอยู่ข้างหลังเรา
มาแฮปปี้ครับ
ฮะ
ยิงกันเองเปล่า
ไม่ไม่ไอพลอยไม่ใช่ Canadian เพราะเขาเป็นคน report ศพ เมื่อกี้ที่ออฟออกไป
เป็น sheriff ยิงเอง
ไม่ใช่แคนาเดียน
ออฟเห็นใครเข้ามาปะ
ไม่เห็น
อันนี้เดานะ
พี่ก็อยู่ด้วยกันกับเมื่อกี้
ไอ้ที่วิ่งกันไปสี่คนเมื่อกี้ ใครวิ่งเป็นคนแรกใครวิ่งนำเป็นคนแรก
เออ
ถ้าไปสี่คน
วิ่งนำไปไหน
ใคร
วิ่งไปเจอวิ่งไปทางพลอย
ตอนแรกอะแต่ก็จีมันก็จีมันเสียงหลุดเหรอทำไมมันไม่พูดอะไรเลยวะ
ไม่รู้มันมันเน็ตหลุดปะ
ไม่ได้ยินเสียงทามะ
ก็จีกดเอ็ม หรือเปล่า ก็จีไม่พังเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครที่แวบเข้ามาฆ่านะ มึง
เห็นสีไหม
เห็นใครนะสีขาวๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรวะ
อะไรวะ
อ้าวสีขาวเหรอ่ะ
เอาสีขาวๆเหรอ
อะไร
ไอ้
เอาแล้วทามา
ไม่ใช่แล้วโอ้โห
โอ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
ก็จีรีบพูดเลยนะ
อยู่ดีเสียงก็มา
เอ้ย
ขาวก็แย่แล้ว
อ่าโอเคขาวขาว
ไม่สีขาวหรือสีอะไรนะ
ทำไมก็
ขาว
เหมือนเมื่อกี้แบบ
จีมัน เปิดมาก็ใส่ขาวเลยวะ
เหมือนความจริงไม่ได้กด quest อะแต่มองไปอยู่ข้างหลังอะ
เอ ออะไรกันวะ
คือเมื่อกี้เขาไม่ได้กด quest อะแต่เขาแบบแค่มองไปด้านหลังเฉยๆไม่ได้กดเข้าไปใน quest
ใส่ ใส่รัวนัวๆเลย
ไม่รู้แล้วว่าใครตอนเนี้ย
แล้วก็มีคนมาปาดแล้วก็มีคนหนีไปอะ
ใครทำน้องพลอย
มองออฟมองมองตากูออฟ
อ่ะ
หรอ
แล้วกดแล้วกดคนที่วิ่ง
ใคร ไม่บอก
จริง
นำไปเลย
กู
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เหรอ ใช่เหรอ
ตัวสีแดงๆอ่ะ
ไม่บอกกูเดี๋ยวใครกัน
จริงเหรอ
ตัวสีแดงๆอ่ะ
เนี่ย
จริงเหรอ
เมื่อกี้สวนหมัดเมื่อกี้สวนหมัด
ใครใครใคร เอาสีอะไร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 
จริงเหรอจริงเหรอ
ขาวขาว
ตัวสีแดงตัวสีแดงเชื่อกู
จริงเหรอ
ถ้ากูไม่ใช่ก็สีแดงเลย
อ่าจริงแล้ว
กูมีข้อมูลอยู่
อ่า
กูไม่มีข้อมูลหรอก
ก็บอกข้อมูลมาดิ
อ้าวแล้วใครโหวตเราเนี่ย
แน่จริงบอกข้อมูลมาดิ บอกข้อมูลมาดิแน่จริงอะในข้อมูลเก็บเรื่องทำไมบอกมาดิ
รอด
เออ
ไอ้เหี้ยเท่า
รอดเฉย
อ้าวยังยังไม่มี
กัน
แน่จริงก็บอกข้อมูลมาดิแน่จริงอะก็บอกเขาบอกแล้วเห็นขาวๆอะ
เอาดิ เพราะตัวสีแดงถ้าวิ่งนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกดแป๊บนึง หรือเมื่อกี้โล่ไม่ฆ่าวะแต่ฉินโล่ฆ่านะ ขาวขาวไอ้เหี้ย โวยน่าสงสารสัส อ๋อหรือโล่ไม่ได้เป็นคนฆ่าวะแต่สีขาวนะสีขาววิ่งหรือโล่ไม่ได้เป็นคนฆ่าวะ
อยู่ดีๆก็จีก็มา ขาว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 ๆเป็นแค่ชื่อหรือเปล่า
มึงอยู่ไหนอ่ะกูเชื่อไอ้ชาว
เขา
ไม่
ไหน
บ้านอยู่นี่
ไม่
มันขาด
กลัวไอ้สัตว์
ไม่เขาไม่ไว้ใจโลโลตอนนี้เขาไม่ไว้ใจโลโลไม่ไว้ใจโลโลเขาไม่ไว้ใจโลโลเขาไม่ไว้ใจโลโล
โอ้ยอยู่นี่หมดเลย
เดี๋ยวมัน
เขาไม่ไว้ใจโลโล
ตบปุ่ม <laughs> นึกว่าตายเพิ่ม เมื่อกี้แค่นะสีขาวๆใช่ป่ะ สีขาวๆนี่คือตายอย่างเดียวแล้วก็ตัวเหลืองๆว่ะ
เดี๋ยววิ่งไปออฟมาเมื่อกี้
ทำไมทุกคน
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมทุกคนเงียบ
คือเขาเห็นแค่เขาเห็นแค่สีสีขาวๆแต่เขาไม่แน่ใจไงว่า
เดี๋ยวมันยัง
คือโลฆ่า
มันยังมีโด
กู
หรือว่าเขา
โด้อยู่นะเว้ย
รู้แล้ว
มันแค่แบบผ่านผ่านจอเว้ยแต่คือเขาไม่ไว้ใจแต่คือไม่ไว้ใจโลโลอ่ะเขาไม่ไว้ใจโลโลมากๆเขาไม่ไว้ใจมันด้วย
กูเริ่มรู้แล้ว กูรู้แล้วว่ากูต้องโหวตสีอะไรตอนเนี้ย ออฟมึงคิดอย่างกูปะ
อะไรวะมันยังมีมันยังมีโดโด้อยู่ไงกลัวกลัวเอปั่น
มึงไม่รู้ว่า
ว่าเอเป็นโดโด้
ไม่ มันไม่ใช่โดโด้ชิวอย่าลืมว่าฆาตกรทำอะไรได้
ฆาตกรทำอะไรได้
โหวตเอเหรอ แปลงแปลงร่างเหรอ
ฆาตกรเปลี่ยนสีได้เออ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงไอพูดพอดีเลย
ใครไม่มันเราใส่เปลี่ยนสีมาเหรอถามก่อน
ไม่แล้วทำไมกอจี้มันไม่พูดอะไรเลยวะ
เฮ้ยก็จี
เราใส่อะไร
มันพูดตอนที่มัน
มันขี้เกียจพูดแล้ว
มาโลกใส่เปลี่ยนสีมาเหรอ
เอาใคร มึงเอาใครมึงเอาใครมึงเอาสีอะไรมึงเอาสีอะไร
คือโลกเป็นคนเดียวที่รู้ว่าโลมีอะไรบ้างฉะนั้นโลกก็ต้องบอกว่าโลที่โลเปลี่ยนสีขึ้นมามีอะไรบ้าง
วอทามะ
ใช่เหรอ
เชื่อดิ
ทำไมทามะ
ทามะ
เพราะมันจะมันมีโลเปลี่ยนสีโลยิง้ปืนฉะนั้นโลก็ต้องบอกเพราะเราไม่รู้เว้ย
กูว่าทามะเป็นโดโด ไอ้เหี้ยทามะมัน
ไม่รู้
ทามะมัน
ทา
อ่ะแต่โท
เงียบแล้ว
มะมัน
ทามะมันโยน
มันปั่นเว้ย
มันเงียบแล้วก็มาโยนให้เรา ก็เลยแบบ
ไม่ทามะมันเงียบแล้วมันปั่นว่ามันเป็นตัวเองไงเข้าใจปะ แล้วก็โยนให้มึงเพื่อให้คนมาโหวตทามะ
เป็นโดโลหรือเปล่า เข้าไปเข้าไปทางเฟซลงกันซ้ายเดี๋ยวนี้
แล้วทามะก็อาจจะเป็นโดโด้เว้ย
เราเหลือ quest เดียวเหลือปิดน้ำ
แต่ไม่ไว้ใจสีขาว
เราเสร็จแล้ว
ไม่ไว้ใจสีขาว
ไม่ต้องไว้ไม่ต้องไว้ใจเราแต่
เราเสร็จแล้ว
skip ไปก่อน
อย่าฆ่าเราก็พอ
skip ไปก่อน skip ไปก่อน
มันจะฆ่าได้ไง
กูกลัวทามะเป็น
กระทืบเลย
เรา
โดโด้เว้ย
กระทืบเลย
ไม่ใช่
หรือว่าดูดเลือดไอไป
ไม่อาจจะเป็นโดโดคือไม่รู้ไงว่า killer เป็น role อะไรบ้างเพราะคนเดียวที่รู้ก็คือโลโลโลไม่ได้บอก
เนี่ยทามะอยากให้โดนเว้ย
เมื่อกี้เขากด skip ฉะนั้นก็น่าจะเป็นทามากดถ้าเป็นอย่างนั้น
เออพี่ก็กด skip
ฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าเลยฮัลโหล เดี๋ยวเหรอ อ่าได้แน่ อ้าวพังแล้วฆ่าเลย อยู่ไหนวะเนี่ย ฆ่าเลย โหล เอลโล
กดยังไงวะ
ไม่มันกดปล่อยกดเฉยๆแล้วก็อย่าอย่าปล่อยชีวิต
เฮ้ยมีเอลโล
ไอหาย
ทิ้งไว้ก็บอกใครเป็นโลโลสองคนได้สัตว์
สองตัว มีเอลโลสองตัว
เดี๋ยว
สีดำหายเมื่อกี้สีดำหาย ชัดแล้ว <laughs> ชัดแล้ว สีดำหายไม่ต้องสืบ
เราทำการ
ไอ้ไอ้กูกดผิด
<laughs> สีดำหาย
คือถ้าคนโดน
เหลืออะไร
แสดงว่ามันในนี่ไงแสดงว่าไม่ใช่ พี่ออ
ไอ้เหี้ยกูกดทีเดียวมัน มันแบบเบิ้ลหน้า
สงสัยทามะอยู่เลย กำลังสงสัยทามะกับโรโลอยู่เลย
มีสีขาวสองตัวอย่างว่าสีขาว
ไอ้เหี้ยกูรอบแรกกูเนียนมากเลยนะเว้ย
มันมันจะมี role มันจะมี role หลาย role อันนี้เราคือต้องถามว่าโลใส่ role อะไรมาบ้างถ้าสมมติเลือก
ก็ที่ให้ใส่ไง
หรือเลือกกันแล้วไปฆ่าได้
เมื่อกี้โคตรเนียนเลยนะเว้ยตอนดูดเลือดไอ้ไอไปฆ่าพลอยอ่ะ แพ้ยังงงอยู่เลย กูเกือบได้แล้ว
ตอนแรกเขาเห็นพี่ออฟแล้วอยู่ดีก็เป็นซิโร่เขาก็เลยงงว่าใครฆ่าวะ เขาแบบสีขาวใครฆ่าวะเขาก็เลยงงเพราะเขาแบบ
คือแปลงร่างเป็นไอโล่แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาแล้วก็มาฆ่า โอ้โหสาดเนียนอย่างตั้งนาน กดผิดปุ่ม
ใช่
ถามจริง คือเอาจริงนะ ตอน Engine Failure กูเป็นคน
ถูก
กูเป็นคนช่วยพวกมึงทุกคน
พี่หมอ
หลายรอบ
พี่หมอเป็นอะไรที่ชัดเจนมากตั้งแต่พี่หมอชอบเงียบเหมือนดีซีดอ่ะ
เออ อืม
พี่หมอชัดเจนกับเป็นโดโดมาก
เฮ้ย คือแบบว่าตอน Engine Failure เราเป็นคนแก้ทั้งสองรอบเลยนะ
เออ
แก้อย่างเงียบ
ใช่แต่คือเขารู้กันเป็นพี่หมอไงเพราะพี่หมอแบบ
กูดูดไอไอไว้เว้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้จะกดทับชิปเว้ยแล้วแม่ง แปลงเป็นสีขาวตอนไหนไม่รู้รู้ตัวว่าเป็นสีขาวตอนที่เอบอก
มีกับดักนี่คือโลอะไรวะ
มีขาวสองตัว
ตัว
ๆสาวสองตัวช็อกเลย
แล้วคือไอออฟเยี่ยมเป็นคนเดียว
กูดูดมาตั้งนานมันไม่ทันแล้วไงไอ้เหี้ยสีดำหายอะ
แล้วเรามาใส่กูเลยนะ
ตาแถมตาแถม
มาแถมอีตาเนี่ย